สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่คลองสิบหกนะครับเป็นคลองสิบหกองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายก ผมอยู่ที่หน้าแปลงนะครับเป็นแปลงตัวอย่างพื้นที่สวยๆนะครับวันนี้ก็มาเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ปลูกหญ้านะครับเพราะว่ากลัวว่าหญ้าจะตายปลูกไว้แล้วนะครับก็เป็นห่วงก็เลยแวะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับนี่นะครับวันนี้ผมยืนอยู่ตรงศาลากลางน้ำ ตรงนี้นะครับเป็นศาลากลางน้ำที่เราปลูกไว้นะครับไว้สำหรับพักผ่อนนะครับเพื่อขุดสระไปแล้วไม่อยากให้เสียพื้นที่ ในการที่จะเป็นสระอย่างเดียวนะครับก็ทำเป็นศาลากลางน้ำไปซะเลยนะครับมีเทอร์เลสมีลำรางนะครับแล้วก็มีสระน้ำนะครับไว้สำหรับเลี้ยงปลานะตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มนิ่งๆแล้วน้ำก็จะเริ่มใสนะครับนี่นะครับดูนะครับเดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะซื้อปลามาเลี้ยงนะครับก็ลำบากเดี๋ยวก็เป็นห่วงกันอีกครับต้องให้อาหารปลากันอีก นี่นะครับก็วันนี้ลมแรงนะครับอากาศดี พื้นที่ทุ่งนาสีเขียวก็ยังมีอยู่นะครับอากาศดีมากๆลมแรงเพราะว่าด้านหลังเนี่ยติดกับบึงใหญ่นะครับเป็นบึงวังกุ้งเป็นบึงขนาดพื้นที่ร้อยกว่าไร่นะครับทำให้ บรรยากาศที่นี่โล่งๆสบายนะครับอากาศดีโปร่งๆนะครับนี่นะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูศาลากลางน้ำนะครับ ไปดูกันเลยครับตอนนี้ผมยืนอยู่กลางสระเลยนะครับ ความลึกของสระใช่ไหมครับมีคนถามกันเยอะความลึกของสระเท่าไหร่ใช่ไหมครับสองเมตรครึ่งครับประมาณสองเมตรครึ่ง ครับนี่นะครับเป็นช่วงกลางๆก็จะปักเสาไว้รอนะครับปักเสาเข็มนะครับไว้รอสำหรับทำศาลากลางน้ำแข็งแรงมั่นคงครับนี่ยืนได้สบายๆนะครับหรือใครอยากจะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะครับมีตะแกรงไว้สำหรับอยู่ริมน้ำนะครับตอนนี้ก็เริ่มเอาผักมาลงนะครับนี่บัวเริ่มเกิดแล้วนะครับ บัวติดหมดแล้วนะครับนี่นะครับตะกี้ก็เปิดน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศพื้นที่ขนาดสองร้อยตารางวากำลังดีนะครับพอเหมาะพอดีเลยนะครับสองร้อยตารางวาครึ่งไร่นี่ให้ลูกค้าอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ศาลานะครับพื้นที่ศาลากลางน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จัดสวนนะครับปลูกต้นไม้เดี๋ยวจะลงต้นไม้ใหญ่เพิ่มนะครับเป็นทางเดินทางเท้า ลงบ้านนอกดาวก็ได้นะครับทำบ้านพักตากอากาศสวยมากครับตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่นะครับก็จะไว้มุมนี้ห้องน้ำห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ นี่ที่วางท่อไว้ตรงนี้เราจะวางวางต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่นะครับก็เริ่มเอาไผ่มาทำรั้วลงแล้วนะครับสไตล์ญี่ปุ่น นะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนี่นะครับ สวยครับทางนี้ก็จะเป็นแผ่นพื้นทางเดินนะครับให้เดิน สามารถเดินได้นะครับ ด้านหลังก็มีของเล่นนะครับใครที่พาเด็กมาด้วยมีชิงช้าด้านหลัง นะครับนี่นะครับรั้วก็สไตล์พื้นบ้านนะครับก็จะต้องเป็นรั้วลวดหนาม นะครับมั่นคงแข็งแรงและก็ปลอดภัยนะครับและที่สำคัญก็ราคาถูกนะครับเพราะว่า ใช้เสานะครับ ปักลำรั้วลวดหนามนะครับด้านหลังมีลำรางตรงนี้ก็เป็นชิงช้านะครับไว้สำหรับถ่ายรูปด้านพื้นที่ด้านหลังนะครับก็จะยาวมาจนสุดคันนาตรงนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวนะครับนี่นะครับสุดลูกหูลูกตาเลยผืนใหญ่ นะครับข้าวก็จะใกล้จะเกี่ยวแล้วนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะมีลำรางด้วย นี่นะครับตรงนี้เป็นชิงช้านะครับก็มาเล่นได้นะครับก็ทำบ้านสวนนะครับสไตล์คาเฟ่แบบนี้ใครชอบนะครับก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับพื้นที่สวยๆแบบนี้นะครับอยู่ที่ คลองสิบหกนะครับคลองสิบหกองครักษ์อยู่ด้านหลังมสวครับมาจากมสวนิดเดียวนะครับนี่ที่เราเห็นไกลๆตรงนี้นะครับเป็นตึกตรงนี้ก็เป็นมสวแล้วนะครับ อ่าก็เป็นพื้นที่สวยๆอีกพื้นหนึ่งนะครับอ่าใครสนใจนะครับได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนสนใจนะครับโทรหาเอกได้นะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่สวยๆทำเลดีนะครับบรรยากาศดีโอโซนดีโทรมาหาเอกนะครับแวะมาดูพื้นที่กันนะครับสดได้ผ่อนได้ทุกเงื่อนไขคุยได้หมดครับสวัสดีครับ